อันนี้เป็นตัว The Origin ลาดพร้าวบางกะปินะครับมีพี่อาร์ตนะเป็น head ดูแลนะครับแล้วก็ทีม engineer จริงๆแล้วตรวจกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะเดี๋ยวพาพี่หลงไปตรวจอีกทีหนึ่งครับ ตัวพื้นที่ส่วนกลางชั้นล่างก็เรียบร้อยดี ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับก็ ตอนนี้ลูกค้าเข้าอยู่ปกติ
ปกติครับ ปกติตั้งแต่วันแรกเลย
โอเคปกติตั้งแต่วันแรกครับ ดีครับ ตึกนี้ก็ไม่ได้รับความเสียหายนะไม่ค่อยมีรายงานมา
มีส่วนกลางกระเบื้องผนังหล่นบ้างเล็กน้อยครับ
โอเคได้ครับ สระว่ายน้ำชั้น 4 ใช่ไหม The Origin ลาดพร้าวบางกะปินะครับ ก็ ดูไม่มีความเสียหายนะครับ สระว่ายน้ำดูปกติมาก พวกผนังอาคารเดี๋ยวกล้องถ่ายด้วยนะครับ ก็ดูโอเคนะแทบไม่มีเลย เรียบร้อยเรียบร้อยมาก ใช้ชีวิตปกติ
เปิดก็ปกติ
โอเค ดีมาก อันนี้เป็นชั้น 21 นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู corridor เนาะกับห้องพักนะครับครับ มีสะเก็ดรอยแตกบ้างนะครับก็ ผนังที่นี่ค่อนข้างเนียนเลยนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะ มาดูห้องมาดูห้อง อันนี้เป็นห้องตัวอย่างนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ ดูสะอาดสะอ้าน สวยงามไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากเลย นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนผิวตัวผนังนะครับก็เป็นแค่วอลเปเปอร์ ถ้าผนังวอลเปเปอร์เนี่ย ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันจะแบบเหมือนมีอะไรนะพวกรอยนูนเนาะอันนี้ไม่มีเลยนะครับอันนี้เป็น วอลเปเปอร์แปะกับปูน ครับฝั่งนี้ก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นหน้าเสาใช่ไหม อ๋ออันนี้เป็นผนังกรุผนังกรุครับโอเค ครับ ก็สะอาดเรียบร้อยดีครับห้องไม่มีปัญหาที่ลาดพร้าวบางกะปิ The Origin ลาดพร้าวบางกะปิ corridor อีกด้านหนึ่ง ไม่มีแผลเลยอ่ะ perfect มาก นะครับดีเนียน เนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยดีมากเลย The Origin ลาดพร้าวบางกะปินะครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องเปล่าห้องเปล่าห้องเปล่ามีแผลไหม อุ้ย เนียนกริบ เก่งมากทีมงานเยี่ยม ฝั่งนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวฝากกล้องไปดูข้างบนก็ได้ครับผมว่า วิ่งขึ้นไปหน่อยนึง <laughs> โอเคเนาะ ดีครับดีครับ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีมาก ก็กริปเหมือนกันชั้น 12 นะครับ คอริดอร์ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดีมากสวยงามมาก นี่ห้องตัวอย่างชั้น 12 นะครับ หารอยไม่เจอนะโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ลองดูเลยครับ มีไหมห้อง ระเบียงก็เรียบร้อยมาก ห้องน้ำ
พี่คะขอรหัสห้องนี้เลย229
ก็โครงการนี้ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยลูกค้าอยู่ครบทุกห้องนะครับไม่ต้องย้ายไปไหนเลยก็ อยู่ดีสบายดีน้ำไฟโอเคปกติลิฟต์ปกติจอดรถได้ดีมากดีมาก
ไม่นานเปล่า อันนี้ไม่ต้องดู อันนี้มี มีอันนี้มีอะไรนะ
โอเคครับ
ไอตัว
ก็ ตัวอีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องที่น่าจะยังไม่ได้ขายให้ลูกค้านะครับก็โอเคดูสภาพเรียบร้อยก็มีรอยแตกบ้างนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวฝ้านิดหน่อยครับ โอเคเหมือนไม่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ไปดูต่อ ดาดฟ้ามีอะไรไหมถ้าไม่มี
ห้องน้ำระบบ น้ำอะไรต่างๆเรียบร้อยสมบูรณ์ดีครับ
ไปดูชั้นสระดีกว่าดูห้องพักดูคอริดอร์ดูชั้นสระพอละ
มันจะมีแค่ชั้น3ที่มีปัญหา
ก็ไปดูหน่อยหนึ่งครับครับ ชั้น 23 เป็นชั้นส่วนกลาง เรามีชั้น 23 24 เนาะที่สูงสุดที่ตึก เป็นสกายเลาส์นะครับก็ สะอาดสวยงามเรียบร้อย The Origin ลาดพร้าวบางกะปิ สวัสดีครับน้องๆครับโอเคนี่เป็นอะไรนะ Co-working Space ของล็อบบี้ เดี๋ยวกล้องผ่านไปทางนู้นเลยก็ได้ครับ ก็เรียบร้อยเรียบร้อยมาก ไม่มีร่องรอยของแผ่นดินไหวนะครับ <coughs> มาดูหน้าตึกเนาะอันนี้บริเวณทางเข้าโครงการนะครับ
อันนี้มีสวน
ก็สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีสวน ก็โอเค ครับค่อยๆแพนไปเลยครับ มาดูฟาสาดอาคารหน่อยเนาะ นี่ครับดูผนังอาคารหน่อยก็ได้ ฝั่งนี้ด้วย ก็ไม่มีรอยอะไรครับก็ดีมากเลยแทบจะ 100% เลยครับ ดีมากขอบคุณทีมงานก่อสร้างทีมดูแลสะอาดสะอ้านดีด้วยขอบคุณมากๆสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้